มื้อนี้ผมก็สิพาเพื่อนๆ มาเที่ยวจังหวัดกาฬสินธุ์ โดยที่เฮาสิมาเที่ยววัดสว่างหัวนาคำ ตั้งอยู่ที่ตำบลหัวนาคำ อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ หรือที่ชาวบ้านมักเอิ้นกันว่าวัดบ้านหรือวัดใหญ่ สร้างขึ้นในปีพ.ศ. สองพันสองร้อยเจ็ดสิบสอง นับจนถึงปีนี้ก็ได้
สองร้อยเก้าสิบห้า ปีมาแล้วนะครับ
ถือว่าเป็นวัดเก่าแก่ประจำหมู่บ้านเลยก็ว่าได้ หากไผมีโอกาสเดินทางมาเที่ยววัดสว่างหัวนาคำนะครับ นอกจากการเดินเที่ยวเก็บบรรยากาศความสงบและความร่มรื่นรอบๆวัดแล้ว อยากให้ลองเข้ามาสำรวจปูชนียวัตถุสำคัญต่างๆ บอกเลยว่าน่าสนใจคัก บ่ว่าสิเป็นหลวงปู่ใหญ่ หลวงพ่อศิลา หลวงพ่อพระพุทธวิชัยญาณองค์จำลอง พระพุทธรูปลานโพธิ์ รูปเหมือนสมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี รูปเหมือนอดีตเจ้าอาวาสหลวงปู่เจียมและหลวงปู่ลี ทั้งเบิดนี้นอกจากสิได้ยลโฉมความสวยงาม ยังควรแก่การกราบสักการะทางพระพุทธศิลป์แล้ว เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต หนึ่งในไฮไลท์สำคัญของวัดสว่างหัวนาคำคือ อุโบสถสิมอีสานไม้พันชาด เป็นหนึ่งเดียวในอีสาน ก่อสร้างในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ โดยหลวงพ่อพระครูศรีปริยัติโชติธรรม เพิ่นได้ออกแบบสร้างตามจินตนาการของเพิ่นโดยยึดแบบศิลปะล้านช้างเป็นหลักผสมกับศิลปะล้านนา ส่วนลวดลายของประติมากรรมไม้แกะสลักนั้น เป็นศาลาช่างผู้ชำนาญเมืองเหนือ และช่างของภาคอีสานร่วมกันสร้างสรรค์ขึ้น โดยใช้เวลาในการสร้างประมาณเก้าปี แล้วก็แล้วในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ปัจจุบันก็มีผู้คนเข้ามาเยี่ยมชมศิลปะอุโบสถสิมอีสานไม้พันชาดและกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อพระพุทธวิชัยญาณเป็นประจำทุกมื้อ เฮ็ดให้เป็นที่รู้จักกันมากขึ้น และมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมอย่างสม่ำเสมอ วัดสว่างหัวนาคำเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คที่สายมูบ่ควรพลาดกับการไหว้ท้าวเวสสุวรรณโดดเด่นเป็นสง่าลักษณะของยักษ์ยืนถือกระบองยาวหรือไม้เท้าขนาดใหญ่อยู่ระหว่างขาเหมือนมีสามขานะครับ เพื่อพิทักษ์รักษาพุทธศาสถาน เพื่อปกป้องคุ้มครองพุทธศาสนาบ่ให้หมู่มารมารังควานและปกป้องคุ้มครองรักษาแก่ผู้มานั่งสมาธิปฏิบัติธรรมกรรมฐานกะให้เจริญในหน้าที่การงานกิจการรุ่งเรืองพูนทรัพย์ให้โชคลาภแก่ผู้นับถือบูชานะครับสำหรับไผที่ไปเที่ยวภาคอีสานแล้วอยากเดินทางไหว้เพื่อน้อมรับสิริมงคลอย่าลืมแวะมาที่วัดสว่างหัวนาคำนะครับไหว้พระพระพุทธรูปเก่าแก่พร้อมบูชาท้าวเวสสุวรรณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในศาสตร์พยากรณ์เทวมันตรา รับทรัพย์เบิกบานกันทั่วหน้าสวัสดีครับ